อันนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเราไปโดนยอด ยอดเขาอาจจะหักได้นะ ต้องใช้ มือจับดีๆ เราต้องช่วยประคองไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว เผลอไปโดนเนี่ยหักเลยนะครับ หักเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับช่องบุญส่ง ไลฟ์สไตล์ นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นบอนไซมะพร้าว เช่นเคยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มีการตัดทดยอด ไว้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็มี เริ่มแตก ยอดใหม่ขึ้นมานะครับ มีทางขึ้นมา มีเนื้อเยื่อขึ้นมาแล้วนะครับ นะคลิปนี้ก็จะมา กรีด นะแต่งลำต้นเยื่อนะกรีดทางเขา นะครับ ก็ ชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรา เริ่มต้นที่ ลำต้นเขาก่อนนะครับ เนี่ยลำต้นที่มีการกรีดตัด ทางเขาออกไปนะครับ แล้วก็ต้องแต่งที่มันเป็นขุยๆนี่ให้เรียบนะ เพื่อความสวยงามของลำต้นนะ ไงก็เพื่อนก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่ง ไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ ก็ ไม่ใช่ เป็นมืออาชีพนะครับบอนไซมะพร้าวนี่ผม ฝึกหัดทำเหมือนกันนะครับ ฝึกหัดทำก็ดูจากกูรู หลายๆท่านนะครับ ศึกษาอาจารย์ทั้งหลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ใน YouTube นี่แหละนะครับแล้วก็ บางครั้งก็ทำตามบ้างไม่ทำตามบ้างเนาะบางทีก็ทำตามใจตัวเองบ้างนะฮะ ก็เลย สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ นะ ตายก็เยอะนะตายก็เยอะ นะเราก็ปั้นให้มันเป็นรอบๆนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาออกนะครับตัวนี้ เราก็จะเอาออกเลยนะ เพราะว่าเรา มีการตัดทดตอนแรกนะ แต่เราไม่ได้เอาออกเพราะว่าเราจะ เอาไว้ ช่วยประคองยอดเนาะตอนแรกนะ แต่ตอนนี้เรา ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะเราก็เอาออก ก็ ระวังเรื่องคมมีดนะครับจะไปโดนต้น ด้านในนะฮะ มันเป็นต้นอ่อนนะครับ วันนี้ก็เอาออก ก็ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้มัน เป็นสีส้มเข้มๆนะให้มันแก่ก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาตกแต่งอีกทีหนึ่งต่อไปเราก็เอา เยื่อตัวนี้นะ ออกนะฮะ เนี่ยสิ่งต้องระวังนะครับเนี่ยมันจะอ่อนมากเลยนะครับตรงนี้ถ้าเรา เผลอไปสะกิดมัน มันก็จะเป็นรอยไม่สวย ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ โอเคตัวนี้ก็ ส่วนตัวนี้นะครับก็ เอาออก แต่จะเอาออกไม่ถึงโคนนะครับ จะกรีดไม่ถึงโคนนะก็จากเนี้ย ประมาณ2นิ้วนะครับ ประมาณ2นิ้ว อันนี้ต้องระวังนะครับถ้าเราไปโดนยอด พระอาจจะหักได้นะ ต้องใช้ มือจับดีๆนะครับ ก็จะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อน ตัวนี้ก็ดัดได้นะฮะดัดได้ โอเคนะครับ ก็ ใช้ เชือกนะ มัดประคองไว้นะครับ ประคองไว้ก่อน รอให้เขายอด แข็งแรงกว่านี้นะครับ มันแก่กว่านี้ อันนี้เราต้องช่วยประคองไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว เผลอไปโดนเนี่ยหักเลยนะครับหักเลยเสียดาย โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ